ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้
ผมนายพิทักษ์สุเปงคลัดผู้อำนวยการ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวีรวัฒน์โยธินความภาคภูมิใจตลอดระยะเวลาที่ได้ปฏิบัติราชการ ร่วมระยะเวลาเกือบ สี่สิบ ปี มีความภาคภูมิใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ความภูมิใจใน การเป็นผู้บริหารที่สามารถเอาแนวคิดวิธีการต่างๆที่ตนเองคิดนั้นไปให้คนอื่นนั้นปฏิบัติแล้วก็ให้คนอื่นนั้นทำเพื่อให้ปริมาณผลงานนั้นมีมากขึ้นซึ่งถ้าเราเป็นครูเพียงลำพังเราเราก็ทำได้ ช่วยเหลือเด็กได้ไม่กี่คนแต่ถ้าเราเป็นผู้บริหาร เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือ เด็กได้ปริมาณที่มากขึ้นแล้วก็ความสำเร็จก็มีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย อีกความภาคภูมิใจหนึ่งก็คือ ความร่วมมือ ของคุณครูความร่วมมือของผู้ปกครอง ความร่วมมือของนักเรียน และความร่วมมือของผู้นำในท้องถิ่น ในจังหวัดสุรินทร์ จะให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดีเช่นมีการสนับสนุนทั้งงบประมาณมีการมาให้ โรงเรียนได้ดูแลเรื่องการบริการด้านอาคารสถานที่ต่างๆเช่น ทางจังหวัดก็จะมาใช้เป็นสถานที่สอบ หน่วยงานกศน.ก็จะใช้ในการสอบทั้งนักศึกษาและก็สอบบรรจุการแต่งตั้ง นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่โรงเรียนได้รับนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สุรินทร์ที่ได้ให้โอกาสกับตัวผมและโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินมา ได้นำเสนอจัดงานวันเกษียณอายุราชการในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการเขตและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณครับ
ความภาคภูมิใจตลอดชีวิตรับราชการจนเกษียณอายุราชการ ผมนายประเสริฐพิสมัยรองผู้อำนวยการโรงเรียนสิรินธร ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณดร.สำโรงบุญโต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ที่ให้เกียรติกล่าวในนามตัวแทนของรองผู้อำนวยการการศึกษาที่เกษียณอายุราชการ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบอาชีพรับราชการครูเท่าไหร่นัก เนื่องจากทางครอบครัวประกอบอาชีพค้าขาย แต่คุณพ่อคุณแม่ท่านก็ผลักดันให้เรียนต่อจนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูสุรินทร์สอบบรรจุ รับราชการครูตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสามเงินเดือน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ โรงเรียนสังขะ ช่วงปีที่บรรจุ ครูบรรจุใหม่ต้องไปบรรจุตามโรงเรียนรอบนอกและตามโรงเรียนชายขอบก่อนแล้วคอยขอย้ายมาอยู่ใกล้ภูมิลำเนาของตนเอง สิบห้า สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับคำสั่งย้ายมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนสิรินธร จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นโรงเรียนยอดนิยมอันดับ ต้นๆของจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งการรับราชการนั้นจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง ผู้ใหญ่ดึงผู้น้อยดันคนเท่ากันสนับสนุน เอ่อจากการที่ การปฏิบัติงาน ในองค์กรนั้น บุคลากรคุณครูหรือท่านผู้อำนวยการนะครับ โรงเรียนจะประสบความสำเร็จได้ต้องผ่านการขับเคลื่อนจากท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งจะต้องขับเคลื่อนองค์กรไปในแนวเดียวกันองค์กรจะประสบความสำเร็จและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือคนสำราญงานสำเร็จ การทำงานที่มีความสุขอยู่ในโรงเรียนอย่างมีความสุข องค์กรย่อมเจริญก้าวหน้าก็ต้องขอ ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือความภาคภูมิใจ ที่ได้มาดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนสิรินธร ซึ่งเป็น โรงเรียนยอดนิยมโรงเรียนสิรินธรประสบความสำเร็จได้ก็ผ่านการขับเคลื่อน จากท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการ คุณครูบุคลากรทางการศึกษา องค์กรถึงจะประสบความสำเร็จ
สวัสดีค่ะเรียนท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติ ครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ดิฉันนางบุษรินทร์วรมากุลตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ มีความรู้สึกภูมิใจและดีใจที่ได้เป็นตัวแทนในการกล่าวเนื่องในวันเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉัน เข้ารับราชการเป็นครูที่โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นเวลา สี่สิบ ปี ห้า เดือน ดิฉันรู้สึกมีความผูกพัน มีความยินดีที่ได้เป็นครูที่นี่ ความรู้สึก ที่ดิฉันได้มาเข้ามาอยู่เป็นบรรจุเป็นครูที่นี่ ดิฉันมีความรู้สึกดีใจ ตื่นเต้น เนื่องจากไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่โรงเรียน ซึ่งมี บุคลากรมีผู้บริหาร ที่ดีแล้วก็ช่วยแนะนำใช้ชีวิตความเป็นครูอย่างสมบูรณ์แบบ ดิฉัน เป็นครูปฏิบัติการสอนในวิชาการงานอาชีพ ตั้งแต่ระดับม หนึ่ง จนถึงม หก ทำให้ดิฉันได้ฝึกนักเรียนไปสู่การแข่งขันทักษะศิลปะหัตถกรรมทุกปีตั้งแต่เริ่มมีมาทำให้นักเรียนได้มีโอกาสได้นำไปใช้ แล้วก็ต่อยอดไปเรียนต่อไปประกอบอาชีพ ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่านักเรียนเหล่านี้นะอาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่เก่งในด้านการวิชาการทุกเรื่อง เขาก็สามารถหาทางออกโดยการหันมาเรียน โดยการหันมาประกอบอาชีพ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อสังคม และต่อประเทศชาติ ดิฉันในนามตัวแทนครู ขออนุญาต กล่าวแทนคุณครูสายปฏิบัติการสอนทั้ง หกสิบห้า ท่าน ท่านอยู่เป็นครู ท่านก็ต้องอดทนนะ แล้วก็อดทนกับเรื่องของเด็กที่มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ ขอให้ท่านใช้ชีวิตความเป็นครูนะ ตามใบประกอบวิชาชีพให้ประสบผลสำเร็จต่อไปค่ะ สุดท้าย ในวาระ เกษียณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันขอให้ทุกท่านมีความสุข ดูแลสุขภาพ ขอให้ท่านแข็งแรง นะ อยู่ด้วยกันตลอดไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายวัชรินทร์จินดาศรี เป็น ลูกจ้างประจำของโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ตำแหน่งช่างไม้สี่ครั้งแรกที่ได้มาปฏิบัติ หน้าที่ที่โรงเรียนนี้ก็บรรจุราชการในตำแหน่งลูกจ้างประจำ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตั้งแต่โรงเรียนเป็นผู้บุก บุกเบิก คือโรงเรียนนี้ แต่ก่อนยังไม่มีอาคารไม่มีอะไรมีแต่อาคารชั่วคราวแต่ก่อนอยู่ที่สำนักงานเขตเป็นอาคารชั่วคราวนะครับ จนทุกวันนี้ก็ได้มาอาคารแรกก็คืออาคารหนึ่งซึ่ง กับผมถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่ได้ ร่วมงานและช่วยสร้างสถานต่างที่ต่างๆเช่นต้นไม้พื้นที่ที่ จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ทำให้โรงเรียนแห่งนี้ มีอาคารและก็มีพื้นที่ ภูมิทัศน์ที่สวยงามคือเป็นพนักงานที่ได้ร่วมสร้างสรรค์พื้นที่ต่างๆดูแลความสะอาดทั่วไปผมภาคภูมิใจ มากเลยครับ ผมมาอยู่ตั้งแต่ผู้บริหารคนแรก จนถึงปัจจุบันภาคภูมิใจทุกผู้บริหารและคณะครูอาจารย์ เพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าแต่เป็นรุ่นน้อง รุ่นพี่ที่เขาเกษียณไปแล้วก็ตาม มีความสุขในการทำงานครับผม จนทุกวันนี้ ในก็ถึงวาระที่กับผมจะต้อง เขาเรียกว่าเกษียณอายุราชการ ถึงแม้ว่าจะจากตรงนี้ไป ก็ภูมิใจมากเลยที่ได้มาร่วมงานในโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินและสร้างสรรค์ให้โรงเรียนนี้ เป็นส่วนหนึ่ง ที่ผม รู้สึกว่า ก่อนที่จะจากตรงนี้นะ รู้สึกว่า เสียดายครับ <laughs> อยาก ในตำแหน่งตัวเองภูมิใจในตำแหน่งและหน้าที่มาก ครับก็ไม่มีอะไรก่อนจาก สถานที่ตรงนี้นะครับ กับผมก็ ขอขอบคุณคณะผู้บริหารเขต และผู้บริหารโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ได้ มาจัดงานในครั้งนี้ให้กับผมได้พบกับ ความรู้สึกที่ดีขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย